รายการตามหลักกิโลวันนี้ พาคุณผู้ชมใช้ชีวิตแบบ slow life เดินทางโดยรถไฟไปที่จังหวัดกาญจนบุรี เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์ สะพานข้ามแม่น้ำแคว อนุสรณ์สถาน สงครามโลกครั้งที่สองโดดเด่นสวยงาม ทิ้งร่องรอยความโหดร้ายของสงครามในอดีต กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีครับ
กิจกรรมเที่ยวอุ่นใจไปกับน้องENGYเนี่ยกผ.จัดตามนโยบายของกระทรวงพลังงานนะครับที่จะมอบความสุขให้กับ พี่น้องคนไทยนะครับ ความสุขเนี่ยมี4ความสุขนะครับสุขที่1นะครับก็คือสิทธิ์ส่วนลด 1,000 บาทนะครับสำหรับที่พักและก็ค่ากินฟรีสนามกอล์ฟนะครับสุขที่2ก็เป็น gift voucher นะครับสำหรับซื้ออุปกรณ์ประหยัดพลังงานเบอร์5นะครับแล้วก็สุขที่3รับผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับเมื่อ ใช้บริการร้านอาหารร้านกาแฟครบ300 บาทนะครับสุขที่4ก็เป็นลุ้นเที่ยวอุ่นใจไปกับน้องENGYนะครับเราจัดมาทั้งหมดเนี่ย จะจัดทั้งหมด4ครั้งนะครับแต่เราจัดมาครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับสำหรับไฮไลท์ของเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ย ทุกท่านถ้ามานะครับก็ขอเชิญชวนนะครับให้มา เช็คอินนะครับจุดเช็คอินเนี่ย10 จุดนะครับ ก็จะประกอบด้วย สวน เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานะครับ พระบรมราชินีนาถนะครับ ศูนย์รวมฤทัยนะครับ เส้นทางจักรยานนะครับ ทุ่งดอกไม้พระพาชมวิวนะครับ สันเขื่อนนะครับแล้วก็มาเรือนเขาแหลม มาร้านกาแฟคุณสายชนนะครับ มาเขาแหลมสกายวอล์กแล้วก็สไลเดอร์นะครับเป็นไฮไลท์ทุกท่านสามารถสัมผัสความตื่นเต้นได้นะครับถ้านักท่องเที่ยวมานะครับก็คงไม่ได้มาเฉพาะที่เขื่อนนะครับก็ต้องไปบริเวณรอบๆนะครับแถวสังขบุรีแถวการส่งเสริมเนี่ยตรงนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้ชุมชนมีรายได้ตรงนี้ขึ้นมานะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยทางเขื่อนเราก็ได้มีการ ส่งเสริมนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนำภูมิปัญญาพื้นถิ่นเนี่ย มาพัฒนานะครับโดยการร่วมมือกับสถาบันการศึกษานะครับเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเนี่ย เราเอาอาหารท้องถิ่นเขาทำกันอยู่เนี่ย ทำให้มันมีอายุยาวนานขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถที่จะมาปรุงนะครับทางเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนนะครับมาสัมผัสความ สวยงามของทุ่งดอกไม้นะครับของ เขาแหลมสกายวอล์กนะครับแล้วก็มา ซื้อหาผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ได้ ตลอด ทุกวันนะครับ
สวัสดีครับผมกรกวินวุฒิวิภาคนะครับหรือชื่อเล่นชื่อป่องครับผู้โชคดีจากกิจกรรมของกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับ ได้ส่งรูปเข้ามาเล่นกิจกรรมกับทางกฟผ.นะครับในโครงการท่องเที่ยวอุ่นใจกับน้องENGY นะครับทางนี้นะครับเราได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับและเป็นผู้โชคดีสำหรับที่เพื่อนเป็นคนส่งภาพเข้ามาและผมเป็นผู้โชคดีที่ได้รับสานต่อนะครับก็คือมาเป็น buddy กันครับก็มีกิจกรรมมากมายเลยครับอย่างเช่นอย่างวันนี้นะครับเราได้เดินทางไปที่สะพานมอญครับเป็นสะพานเชื่อมระหว่างไทยกับมอญนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับประทับใจหลาย ๆ อย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมอาหารที่พักแล้วก็ รอบ ๆ ของเขื่อนวชิราลงกรณ์เลยครับสนุกมาก ๆ ครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมมากมายแล้วก็มีของรางวัลที่ได้รับด้วยครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะร่วมกิจกรรมกับกฟผ.ในครั้งต่อไปนะครับรบกวนติดตามเข้ามาที่เพจกฟผ.ได้เลยครับแล้วพบกับกิจกรรมครั้งต่อไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเขื่อนอื่นๆอีกนะครับมากมายเลยที่กฟผ.มีส่วนร่วมทั้งหมดเลยครับ
ก็ส่งภาพมานะคะ ที่เราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ มาเข้าประกวดค่ะ ถ้าพูดถึงความประทับใจเรียกว่าการดูแลของพี่ดีมากเลยค่ะ ให้ความอบอุ่นดีมาก take care น้องๆดีมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นที่พักสถานที่หรืออาหารที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็คือได้รับการดูแลอย่างเต็มที่จริง ๆ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คนไหนที่สนใจนะคะ หรือว่ายังเลว่าเฮ้ยกิจกรรมนี้จะน่าสนใจหรือสนุกหรือเปล่านะคะ ตอบได้คำเดียวเลยค่ะว่าสนุกมากๆ ดูแลดีมากๆนะคะ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ที่ให้การดูแลอย่างดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
วัดวังวิเวการามหรือวัดหลวงพ่ออุตตมะ เป็นวัดที่หลวงพ่ออุตตมะร่วมกับชาวบ้านอพยพชาวกะเหรี่ยง และชาวมอญได้ร่วมกันสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2496 อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ใกล้กับชายแดนไทยพม่า เมื่อปีพุทธศักราช 2527 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้ก่อสร้างเขื่อนเขาแหลม หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ซึ่งเมื่อกักเก็บน้ำแล้ว น้ำในเขื่อนจะท่วมตัวอำเภอเก่า ทางวัดจึงได้ย้ายขึ้นมาอยู่บนเนินเขาในปัจจุบันค่ะ วัดก่อสร้างด้วยศิลปะแบบมอญและไทยประยุกต์ วิหารศิลปะมอญปัจจุบันเป็นที่เก็บสังขารของหลวงพ่ออุตตมะในโลงแก้ว ที่วิหารพระหินอ่อนประดิษฐานพระพุทธรูปหินอ่อน หุ่นขี้ผึ้งรูปเหมือนหลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการาม เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่อาศัยอยู่ในอำเภอสังขละบุรี เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวมอญในการประกอบพิธีกรรมตามประเพณีของชาวมอญ คุณผู้ชมมาที่นี่จะได้สักการะสังขารของหลวงพ่ออุตตมะ นมัสการหลวงพ่อขาว นมัสการเจดีย์พุทธคยาจำลอง ชมพระอุโบสถหลังเก่าที่จมอยู่ใต้น้ำ ชมสะพานมอญและทัศนียภาพบริเวณสามประสบค่ะ
นี่ก็คืออุโบสถหลังเก่านะครับของวัดวิเวการาม ซึ่ง เมื่อมีการสร้างเขื่อนเขาแหลมหรือว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ พอน้ำขึ้นอุโบสถหลังนี้ก็จะถูกน้ำท่วมนะครับ มองไม่เห็น แต่พอหลังจากที่น้ำลดนะครับ ก็จะมองเห็นอุโบสถ ซึ่งเมื่อน้ำลดนะครับ ก็จะมีประชาชนเป็นจำนวนมากนั้นเดินทางมาสักการะกราบไหว้อย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ก็คือสะพานแห่งศรัทธาเทวดาของชาวรามันหลวงพ่ออุตตมะครับ นี่ก็คือไผ่จีนนะครับ จะเห็นว่าลำต้นนี่มีขนาดใหญ่มากเท่ากับต้นไม้เลยทีเดียวประมาณ 8 ปีครับเขาบอกว่าหน่อออกมาเนี่ยสามารถที่จะ ตัดหน่อไป ทำอาหารและรับประทานได้เป็นหน่อที่ใหญ่มาก
ปีชาจารุหานะคะเป็นหัวหน้าศูนย์เรียนรู้บ้านหินแหลมเป็นโครงการชีววิถีพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะแต่ก่อนก็จะทำไร่ทำสวนแบบ สารเคมีพึ่งสารเคมีอยู่ค่ะ ทุกๆเดือนนะคะของวันที่8นะเขาจะมีการประชุมประจำเดือนไฟฟ้าทางเขื่อนก็เลยมา เหมือนมาประชุมเข้าร่วมด้วย เขาก็เลยพูดโครงการนี้ค่ะโครงการเศรษฐกิจพอเพียงก็เลยถามว่า ทำยังไงที่เราอยากจะทำบ้างค่ะเขาก็เลยบอกว่าให้รวมกลุ่มกันสัก 6-7 คน ก็เลยกลับมาประชุมกันในบ้านมาคุยกันว่าเราจะลองทำกันไหมก็เริ่มทำค่ะก็เริ่มทำเขาก็เลยให้มาสอนให้เรา ขุดบ่อ2x4 เลี้ยงปลาดุกก่อนค่ะชุดแรกพูดง่ายๆนะก็คือเงินปีหลักๆของเราเนี่ยก็จะเป็นสับปะรด ค่ะสับปะรดส่งโรงงานมั่งค่ะ แล้วก็ปลูกผักสวนครัวทั่วไปค่ะตอนนี้ที่รายได้เราได้เลยคือขมิ้นขาวเหมือนเราอยากรู้อะไรเราถามเขาก็ จะแนะนำเป็นจุดเวลามีการประกวดอะไรเขาก็พาเราไป ที่เรามาอยู่จุดนี้ได้ก็เพราะไฟฟ้า มาสอนให้เรารู้จักการแบบเหมือนว่าพอเพียงอ่ะเหมือนเราจะ แต่ก่อนเราใช้ตังใช้อะไรหามาใช้ไปแต่ตอนหลังเราต้องมารู้จักกักว่าอันเนี้ย ต้องใช้อย่างนี้และการปลูกอ่ะปลูกหน้าเดียวไม่ได้เราต้องปลูกผสมผสาน เราเป็นคนทำแต่พอ เราไม่เข้าใจเราก็โทรศัพท์เอาก็จะโทรไปถามหัวหน้าและก็ทั้งหมดที่มองเห็นเนี่ยก็คือมันจะเป็นจับฉ่ายหมดเลย มีทุกที่อย่างเราปลูกอย่างเงี้ยเหมือนหมากเหมือนดีปีพริกไทยภูพริกมะเขือก็จะแทรกตามที่อยู่ อยากจะขอบคุณกฟผ.เพราะว่า เป็นพี่เลี้ยงที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นส่วนคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลย เหมือนเขารักชุมชนนะคะพอเขารักชุมชนเขาให้โอกาสแต่นิดเกิดขึ้นมาได้และมายืนจุดนี้ได้เพราะพี่เลี้ยงจริงๆคือ ไฟฟ้าเป็นพี่เลี้ยงที่แบบ ถามว่า ถ้าไม่มีเขาอยู่ได้ไหมเราอยู่ได้ แต่ถ้ามีเขาเรามีโอกาสแล้วก็มีทุกๆอย่างค่ะที่เราอยากจะมี
ครั้งต่อไปจะตามหลักกิโลไปที่ใด ไม่พลาดการติดตามชม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและร่วมเดินทางไปกับเราทุกทริปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ